Tonight,
ดังนั้นคืนนี้
we're gonna talk about the church being the house of God.
เราจะพูดถึงคริสตจักรคือบ้านของพระเจ้า
And so I want to, if you have your Bibles, turn to Genesis twelve, verse seven to eight.
ถ้าคุณมีพระคัมภีร์เปิดตามไปกับผมนะครับปฐมกาลบทที่สิบสอง
This is about Ab- Abram.
เรื่องนี้เกี่ยวกับอับราฮัม
And the Bible says that the Lord appeared to Abraham and said to, said to him, your offspring will, I will give you this land. So he built an altar there to the Lord who had appeared to him. From there he went on toward the hills east of Bethel and pitched his tents, with Bethel on the west and Ai on the east. There he built an altar to the Lord and called the name on the Lord, called on the name of the Lord.
พระยาเวห์ทรงปรากฏพระองค์เองแก่อับรามตรัสว่าดินแดนนี้เราจะยกให้แก่เชื้อสายของเจ้าและดินแดนนี้ณที่นั่นอับราฮัมสร้างแท่นบูชาแด่พระยาเวห์ผู้ปรากฏพระองค์แก่ท่านท่านย้ายไปจากที่นั่นมาถึงภูเขาทางทิศตะวันออกของเบเตลจึงตั้งเต็นท์อยู่ที่นั่นโดยเบเตลอยู่ทางทิศตะวันตกและไออยู่ทางทิศตะวันออกและสร้างแท่นบูชาพระยาเวห์ที่นั่นและนมัสการออกพระนามพระยาเวห์และอับรามก็เดินทางไปยกเต็นท์เดินทางไปเรื่อยอย่างเนเกฟ
So the very first altar that Abraham does in the promised land is at this place called Bethel.
ดังนั้นแท่นบูชาแท่นแรกที่อับรามสร้างถวายเพื่อนมัสการพระเจ้าอยู่ที่ที่เรียกว่าเบเตล
And the Bible says that the Lord appeared there.
และพระคัมภีร์พูดชัดว่าพระเจ้าปรากฏพระองค์เองที่นั่น
That land of Bethel became holy ground.
ดินแดนที่เบเตลนั้นได้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
And so we see that this is the very first altar of worship and of offering to the Lord
และเรา เห็น
in the promised land.
ว่าที่นั่นเองเป็นแท่นบูชาแรกในดินแดนพระสัญญาที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อนมัสการถวายแด่พระเจ้า
And Abraham is the father of, of us all, right? Father of our faith.
และอับราฮัมนั้นเป็นบิดาแห่งอะไรครับบิดาแห่งความเชื่อใช่ไหม
Father Abraham, many sons, many sons did Father Abraham. <laughs>
บิดาแห่งความเชื่อนั้นมีลูกหลายคนลูกหลายคนมีบิดาชื่อ
And there's a lesson there, okay?
อับราฮัม เราก็ได้ยินเพลงนี้ใช่ไหมครับ
I believe that there's spiritual fathers and mothers in your life
เราเชื่อแล้วผมรู้ว่าเรารู้ว่าก็ต่างมีพ่อและแม่ฝ่ายวิญญาณในชีวิตของเรา
that did amazing things for the Lord.
ที่ได้ทำบางอย่างที่ยอดเยี่ยมถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า
They encountered God.
และได้เผชิญหน้าหรือได้พบกับ พระเจ้า
They stepped into the promised land.
และพวกเขาเหล่านั้นได้ก้าวเข้าสู่ดินแดนพระสัญญา
And if they honor, if we honor them,
และวิธีที่เราให้เกียรติพวกเขา
we step into their breakthrough.
เราก็ก้าวเข้าสู่การทะลุทะลวงแบบเขาเช่นกัน
When we honor those that have gone before us.
เมื่อเราให้เกียรติผู้ที่สำเร็จหรือทะลุทะลวงไปก่อน เรา
I love the one quote that says, we see further because we stand on the shoulders of giants.
ผมชอบคำสำนวนนี้บอกว่าเราเห็นได้ไกลมากกว่าเพราะเราขึ้นไปยืนอยู่บนผู้ที่ตัวสูงหรือยักษ์ใหญ่
So Abraham does an altar, a sacrifice, and the Lord appears.
ดังนั้นอับราฮัมเขาได้สร้างแท่นบูชานมัสการพระเจ้าและพระเจ้าปรากฏพระองค์เองที่นั่น
Many years later,
ปีหลายปีหลังจากนั้น
that was just between Abraham and God, what happened there.
มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างอับราฮัมกับพระเจ้าที่นั่นใช่ไหม
Many years later, his great-grandson Jacob
แต่ปลายปีหลานชายของเขาก็คือยาโคบ
finds himself in that place where his great-grandfather met the Lord.
เขาเองก็ได้มาอยู่ที่ที่นั่นที่ที่ซึ่งคุณปู่ของเขาได้พบกับพระเจ้า
At this place called Bethel.
และที่นั่นเรียกว่าเบเดล
And the word Bethel means house of God.
และคำว่าเบเดลหมายถึงบ้านของพระเจ้า
So it's a picture of the church.
เป็นภาพของคริสตจักร
And when Jacob went to that place,
และเมื่อยาโคบไปถึงสถานที่นั้น
he stepped into an open heaven.
เขาได้ก้าวเข้าไปสู่ที่ที่ฟ้าสวรรค์เปิดออก
And that's the quality or the what, what happens with the house of God is, is an open heaven.
และที่ที่จะเกิดขึ้นเมื่อบ้านของพระเจ้าอยู่ที่ไหนนะครับ มันจะมีการเปิดออกของฟ้าสวรรค์เหนือที่นั่น
And we're gonna read together, okay,
แล้วเราจะอ่านด้วยกันนะ ครับ
about what happens with Jacob.
ว่าอะไรเกิดขึ้นกับยาโคบกัน
The Bible says in Genesis twenty-eight, verse ten,
พระคัมภีร์พูดไว้ในปฐมกาลบทที่ยี่สิบแปดข้อสิบ
says Jacob left Beersheba and, and, and set out for Haran. When he reached a place, he stopped for the night because the sun had set. Taking one of the stones there, he put it under his head and lay down to sleep.
ยาโคบออกจากเบเอเชบาเดินไปยังฮาราน เข้ามาถึงที่แห่งหนึ่งและพักอยู่ในที่นั่นในคืนนั้น เพราะดวงอาทิตย์ตกแล้ว เขาเอาหินก้อนหนึ่งมาหนุนศีรษะและนอนลงที่นั่น เขาฝันว่ามีบันไดอันหนึ่งตั้งขึ้นไปบนแผ่นดินโลก ยอดถึงฟ้าสวรรค์ทูตทั้งหลายของพระเจ้ากำลังขึ้นลงอยู่บนนั้น
Now, quite possibly that stone actually could have been a stone from the altar that his great-grandfather had done for the Lord in that area.
หินก้อนที่ยาโคบเอามาหนุนหัวนั่นน่ะอาจจะเป็นหินก้อนที่ปู่ของเขาเคยเอาตั้งขึ้นเพื่อสร้างเป็นแท่นบูชาถวายพระเจ้าก็ได้
But that rock is a picture of something else.
แต่ศิลานั้นเป็นภาพเล็งถึงอีกสิ่งหนึ่งด้วยครับ
See, Jacob did not know that he had, that his great-grandfather met the Lord there.
ยาโคบไม่รู้มาก่อนเลยว่าที่ตรงที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะคุณปู่ของเขาเคยเจอพระเจ้าที่นั่น
But he found himself tired.
แต่เขาพบว่าตัวเองเหนื่อยมาก
And he gets a rock.
แล้วก็หยิบหินมา
And he puts his head on the rock.
แล้วก็เอามันหนุนแล้ววางหัวลงไปนอนในหินนั้น
Now the question is, you know, there are types and pictures in the Old Testament of the New Testament.
คำประเด็นเป็นอย่างนี้นะครับพระคัมภีร์พันธสัญญาเก่าหลายครั้งเล็งถึงพระคัมภีร์ในพันธสัญญาใหม่ด้วย
Who is the rock of ages?
ใครกันคือศิลาแห่งยุค
Who is the chief cornerstone?
ใครกันคือศิลามุมเอก
Who is the rock of our salvation?
ใครคือศิลา แห่งพระผู้ช่วยให้รอดแห่งชีวิตของ
Who is the stone that the builders rejected?
เรา ใครกันที่เป็นศิลาที่ช่างได้ก่อไว้ แล้ว
That became the chief cornerstone of the house?
และเป็นศิลามุมเอกของพระวิหาร
It's our Lord and Savior Jesus.
ผู้นั้นคือพระเยซูพระผู้ช่วยให้รอดของเรา
It's Jesus the Messiah.
คือพระเยซูคริสต์องค์พระเมสสิยา ของเรา
So Jacob walks in there.
เมื่อยาโคบก้าวไปที่นั่น
He goes into holy ground.
เขาได้แตะเข้าไปเหยียบยัง พื้นที่บริสุทธิ์
And he finds himself under an open heaven.
และเขาพบว่าตัวเขาเองอยู่ภายใต้ฟ้าสวรรค์ที่เปิดออก
And he lays on the rock.
และเขาได้นอนลงบนศิลานั้น
There is a corresponding verses in the New Testament
มีข้อพระคัมภีร์ที่เชื่อมโยงและเกี่ยวกันในพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ด้วย
of, of Jesus the rock,
ที่พูดถึงว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระศิลา
the Messiah in the flesh.
องค์พระเมสสิยาที่อยู่ในเนื้อหนัง
And now Jesus sees a man called Nathanael in John one.
ในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่หนึ่งพระเยซูคริสต์ทรงพบผู้ชายคนหนึ่งมี
Then Jesus says to Nathanael,
พูดกับนาธานาเอลว่า
I saw you under the fig tree.
เราได้เห็นเจ้าอยู่ใต้ต้นมะเดื่อ
And then Nathanael says, Rabbi, you are the Son of God.
แล้วนาธานาเอลพูดว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์คือพระบุตรของพระเจ้า
You are the King of Israel.
พระองค์คือกษัตริย์แห่งอิสราเอล
Now listen what Jesus says then to Nathanael.
คุณฟังดีๆนะครับสิ่งที่พระเยซูพูดกับนาธานาเอ ล
He says, you believe because I told you I saw you under the fig tree.
พระเยซูบอกว่าเราเจ้าเจ้าเชื่อว่าเราเป็นพระบุตรของพระเจ้าเพราะเราเห็นเจ้าที่ต้นมะเดื่อหรือ
You will see greater things than that.
พระองค์ตรัสว่าเจ้าจะเห็นเหตุการณ์ใหญ่กว่านั้นอีก
He said, you will see heaven opened
เจ้าจะเห็นท้องฟ้าแหวกออก
and the angels of God
และทูตสวรรค์ของพระเจ้า
ascending and descending on the Son of Man.
ขึ้นและลงอยู่เหนือบุตรมนุษย์
You will see heaven opened over me,
ท่านจะเห็นท้องฟ้าสวรรค์เปิดออกอยู่เหนือเรา
the Rock of Ages.
ศิลาแห่งยุค
You will see angels of God going up and down
เจ้าจะเห็นทูตสวรรค์นั้นขึ้นและลง
upon Jesus the Messiah.
อยู่เหนือบุตรมนุษย์องค์พระเมสสิยา
Now back to the story, okay?
และกลับไปยังเรื่องเดิมนะครับ
About Jacob.
เกี่ยวกับยาโคบ
Jacob puts his head on the rock.
ยาโคบนั้นนอนลงอยู่ตรงก้อนหินนั้น
A picture of Jesus.
เป็นเล็งถึงภาพของพระ เยซู
Where is the Rock of Ages now?
และตอนนี้ศิลาแห่งยุคนั้นอยู่ที่ไหน ครับ
Well, if you're a born-again Christian, he's inside of you.
เมื่อคุณบังเกิดใหม่ในฐานะคริสเตียนพระองค์ทรงสถิตอยู่ในคุณนั่นแหละ
Colossians one twenty-seven, Christ in you, the hope of glory.
ในโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเจ็ดพระคริสต์อยู่ในท่านความหวังแห่งพระสิริทั้งปวง
And now Jesus, the rock,
และตอนนี้พระเยซูคริสต์พระศิลา
as you rest in him,
เมื่อคุณพักสงบอยู่ในพระองค์
God begins to work.
พระเจ้าก็เริ่มต้นที่จะเคลื่อนไหวผ่าน คุณ
Okay, now Jacob comes to this place.
ดังนั้นกลับไปเรื่องนั้นครับยาโคบมาถึงที่แห่งนั้น อีก
In verse twelve,
ในข้อที่สิบส
And he had a dream.
และยาโคบก็ได้ฝัน
Okay. Sometimes we, we think dreams are nothing.
บางครั้งนะเราคิดว่าความฝันไม่เห็นเป็นเกี่ยวกับอะไรเลย
<laughs> Oh, I just had a dream.
หรือว่าโอ้แค่ฝันเฉยๆ
Dreams are very, very powerful.
จริงๆแล้วความฝันนั้นมันทรงพลังมากนะ ครับ
When you get a dream from the Lord,
เมื่อคุณได้รับความฝันจากพระเจ้า
it can actually change your destiny.
มันเปลี่ยนปลายทางของคุณไปได้เลย
Solomon had one dream,
ซาโลมอนได้รับความฝันแค่หนึ่งความฝันเอง
and it changed his life forever.
และเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล
The decision that he made in a dream
สิ่งที่เขาตัดสินใจทำบางอย่างในความฝัน
changed his life forever.
เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล
He asked for wisdom.
เขาขอสติปัญญาจาก พระเจ้า
And so we need to watch our dreams.
ดังนั้นเราต้องระวังความฝันเราให้ดี
Ancient culture really, really emphasizes the importance of a dream.
ในวัฒนธรรมดั้งเดิมและเรื่องราวยุคสมัยหลายที่นะครับเขาให้ความสำคัญมากกับการเรื่องความฝันเนี่ย
And so Jacob sees a stairway resting on the earth with its top reaching to heaven and the angels of God ascending and descending.
และยาโคบนะครับก็ได้เห็นบันไดนะครับสูงขึ้นไปถึงฟ้าสวรรค์และมีทูตสวรรค์เดินขึ้นลงอยู่เหนือบันไดนั้น
Okay, open heaven.
และฟ้าสวรรค์เปิดออก
There above him stood the Lord.
และข้างบนนั้นมีองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเองที่ทรงยืนอยู่
There's only one other place in Scripture where you see the Lord standing before Revelation.
อ๋อมีไม่กี่คัมภีร์ไม่กี่ข้อที่เราจะพบว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยืนอยู่
Again, it's with Stephen.
อ๋อมีเรื่องของสตีเฟนที่ เห็น
He's getting stoned. He's getting killed.
ที่ ที่เขาถูกหินขว้างแล้วก็ตายนะครับ
And he sees the heavens opened
แล้วก็ได้เห็นฟ้าสวรรค์เปิดออก
and the Son of Man standing.
และพระบุตรของพระเจ้าทรงยืนอยู่
And so we then he hears the Lord say, I am the Lord, the God of your Abraham, Isaac, and Jacob. I will give you the descendants, the land you are lying upon. Your descendants will be like the dust on the earth, and you will spread out from the west to the east, to the north, to the south. All the peoples on the earth will be blessed through you and your offspring. I am with you and will watch over you wherever you go, and I will bring you back to this land. I will not leave you until I have done what I promised. When Jacob awoke from his sleep, he thought, surely the Lord is in this place, and I was not aware of it.
เขาฝันว่ามีบันไดอันหนึ่งตั้งขึ้นบนแผ่นดินโลกยอดถึงฟ้าสวรรค์ทูตทั้งหลายของพระเจ้ากำลังขึ้นลงพระยาเวห์ทรงยืนอยู่เหนือบันไดนั้นตรัสว่าเราคือยาเวห์พระเจ้าของอับราฮัมบิดาของเจ้าและพระเจ้าของอิสอัคแผ่นดินซึ่งเจ้านอนอยู่นั้นเราจะให้แก่เจ้าและเชื้อสายของเจ้าเชื้อสายของเจ้าจะเป็นเหมือนผงคีบนแผ่นดินเจ้าจะแผ่กว้างออกไปทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตกและทิศตะวันออกทางทิศเหนือและทิศใต้พงพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดจะได้รับพรพระเจ้าเพราะเชื้อสายของเจ้าเราจะอยู่กับเจ้าและพิทักษ์รักษาเจ้าทุกแห่งทุกหนที่เจ้าไป เราจะนำเจ้ากลับมายังดินแดนนี้เราจะไม่ทิ้งเจ้ายาโคบตื่นขึ้นจากหลับก็พูดว่าพระยาเวห์อยู่ที่นี่แน่ทีเดียวแต่ข้าเองไม่รู้
Amen.
เอเมน
<laughs> He says, I was afraid and I said, how awesome is this place? This is none other than the house of God, the gates of heaven.
ยาโคบรู้สึกกลัวแล้วพูดว่าสถานที่นี้ยำน่ายำเกรงนักไม่ใช่ที่อื่นเลยแต่เป็นที่ประทับของพระเจ้าและคือประตูสู่ฟ้าสวรรค์
Now, you know, people can be in a room where there is an open heaven.
คนสามารถอยู่ในห้องนี้ได้และแม้แต่ห้องนี้จะมีฟ้าสวรรค์เปิด ออกอยู่
It does not mean that you're receiving from an open heaven.
ไม่ได้แปลว่าคุณจะสามารถได้รับจากฟ้าสวรรค์ที่เปิดออกอยู่ได้
See, see, Jacob was sleeping and it was an open heaven and he didn't even know it.
คุณเห็นไหมยาโคบนั้นตัวเองแท้ๆนอนอยู่ใต้ฟ้าสวรรค์ที่เปิดออกแต่เขาพูดว่าตัวข้าเองไม่รู้
And in a worship service, God can be moving.
แล้วคุณอาจจะอยู่ใน service ที่พระเจ้ากำลังเคลื่อนไหวอยู่
One person is worshiping, tears rolling down the face in the Holy of Holies.
อีกคนนึงนมัสการพระเจ้าน้ำตาแตกพบพระเจ้าพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่บริสุทธิ์
God is in there.
พระเจ้าอยู่ตรงนั้น
God himself is moving.
พระเจ้าพระองค์เองกำลังเคลื่อนไหว อยู่
And the other person is next to him is like, hmm,
แต่อีกคนนึงนั่งข้างๆหาวอยู่
hmm, I'm getting a little hungry.
โอ้หิวแล้ว
God was there and they don't even know it.
พระเจ้าอยู่ตรงนั้นแท้ๆแต่เขาไม่รู้เรื่องเลย
The miracle worker is right there and they don't know it.
ผู้ที่ทำการอัศจรรย์ประทับอยู่ตรงนั้นแท้ๆแต่เขาไม่รู้เรื่องเลย
Every breakthrough in God is right there under the hope in heaven and the hmm.
ทุกๆการทะลุทะลวงที่จะเกิดขึ้นได้อยู่ตรงนั้นเพราะพระเจ้าประทับอยู่ตรงนั้นแต่ดันทะลึ่งหาวอยู่
And the other person is getting touched by God.
แต่อีกคนหนึ่งถูกพระเจ้าแตะและ
Encountering God's love.
พบความรักของพระเจ้า
Getting healed.
ลาหายโรคด้วย
Getting blessed.
และได้รับพระพรด้วย
Growing in God.
และก็ร้อนรนกับพระเจ้า
And so you can have an open heaven above you, but you have a closed mind or closed heaven here.
แต่คุณอาจจะอยู่ใต้ฟ้าสวรรค์ที่เปิดออกแต่คุณมีใจที่ปิดมีตาที่บอดคุณไม่ได้รับอะไรเลย
You can be in a room where God is moving
คุณอาจจะอยู่ในห้องที่พระเจ้ากำลังเคลื่อนไหวหนักมาก
and you don't access it.
แต่คุณไม่มี access เข้าไปในสิ่งนั้น